สวัสดีค่ะ พบกับหยกในรายการ DekBangKok รายการที่จะพาทุกคนไปเที่ยวอย่างมีสาระในสไตล์เด็กนอกคอกค่ะพิธีกรรับเชิญพิเศษนะคะ ชื่อว่าน้องโยโย่นะคะ เอาล่ะ มาแนะนำแขกรับเชิญกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิวค่ะ
ชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อส้มค่ะ
จินนี่ค่ะ
วันนี้เนี่ยมันเป็นวันสงกรานต์นะคะ ดูจากเสื้อผ้านะคะ คือพวกเราพร้อมจะไปเปียกตอนบ่ายนะคะ แต่ว่าเช้าวันนี้ก็อยากจะพาไปดูบรรยากาศของรอบๆนี้นะคะ ว่าแถวนี้เขาเริ่มเล่นอะไรกันหรือยังนะคะ ก็จะพาไปที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารเป็นที่แรกนะคะ โอเคค่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
งั้นก็ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่วัดบวรนิเวศแล้วนะคะ เข้าไปดูเลยค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ นี่นะคะในฐานะที่พวกเราเนี่ยยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่นะคะ หาเงินเองไม่ได้ก็นี่แหละค่ะหารกันนะคะทำบุญร่วมกันนะคะ ได้บุญเกิดมาชาติหน้าก็เจอกันอีกค่ะ จากที่เราได้เข้าไปไหว้พระในอุโบสถแล้วก็สรงน้ำพระกันเสร็จแล้วก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดยังไงบ้างนะคะ กับเทศกาลสงกรานต์วันนี้
ไม่ค่อยได้เข้าวัดสักเท่าไหร่ เนื่องในวันแบบว่าวันสงกรานต์ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาทำบุญนะคะชำระล้างจิตใจก่อนที่จะไปเล่นน้ำค่ะ
คิดว่าแบบวันสงกรานต์เนี่ยมันมีแค่นี้หรือเปล่า แค่ตอนเช้ามาทำบุญแล้วกลับบ้านกันหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่แน่นอนค่ะ ตอนเช้าก็จะมาเข้าวัดทำบุญกันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นจะไปรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่บ้านอีก แล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันตอนบ่ายค่ะ
ก็วันนี้ 14 เมษายนนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวด้วย เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งที่เราจะได้มาทำบุญร่วมกับครอบครัวนะคะ เป็นอีกเวลาหนึ่งที่เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์เราก็ได้มีโอกาสมาทำบุญใช่ไหมคะ ก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
แล้ววันสงกรานต์นี้ได้เล่นน้ำสงกรานต์กันบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะ ไม่ได้เล่นเลยค่ะ ฝ่ายบริการไม่ได้เล่นอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ 5 วันจ้ะ
5 วันเลย
ตั้งแต่ 12 ถึงวันที่ 16
อ๋อ
เรากำลังเดินทางไปถนนข้าวสารกันนะคะ เดินค่ะเดิน
ไปค่ะข้าวสารค่ะ ไปข้าวสารกันเลยค่ะ ค่ะ พร้อมยังค่ะทุกคน
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะ ไปค่ะ ไปข้าวสารกัน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ ถนนข้าวสารค่ะ เดี๋ยวเราขอซื้ออาวุธก่อนนะคะ ไม่อยากเป็นแค่ฝ่ายถูกกระทำค่ะ
ดีอย่างนะคะเขาไม่เล่นแป้งนะคะเล่นแต่
เท่าไหร่อ่ะ ยิ่งลึกก็ยิ่งคึกคืนเนอะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะที่กันมา สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตาล
ทำไมปีนี้ถึงตัดสินใจมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ข้าวสารคะ
เพื่อนชวนค่ะ
โอ้ยเพื่อนๆมาเล่นกันตั้งแต่กี่โมงคะ
เพิ่งมาค่ะ ตอนเที่ยง
แล้วนี่นอกจากสงกรานต์แล้วจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนที่นี่ที่ไหนต่ออีกไหมคะ
ที่สีลมค่ะ
โอ้โห ไปสีลมทีเดียวนะคะ โชคดีนะน้อง ตั้งใจเล่น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะคะ เชิญค่ะตามมา
สวัสดีพี่น้องชาวไทยนี่ปีใหม่ไทยอย่ามามัวอยู่บ้านเร็วเข้าอาบน้ำแต่งตัวรวมกลุ่มรวมหัวไปสนุกสนาน
เตรียมของเตรียมขันเตรียมแป้งกุจิบน้ำไม่ต้องแพงไปตะลุยสงกรานต์กระเป๋าตังค์มือถือใส่ในถุงเก็บเอาไว้ใต้พุงแล้วไปลุยด้วยกัน
ปีที่แล้วมีโคโยตี้ออกมาเต้นเซ็กซี่จำได้จำได้ มาถอดเสื้อเปิดล่างเปิดบนทำให้น้องหน้าหมุนใส่เสื้อก็เต้นได้
พวกสาวๆก็ต้องระวังให้ดีก็เพราะไอ้พวกขี้หลีมันชอบมาเบียดเข้ามาใกล้หนุ่มๆถ้าจะปะแป้งทั้งทีขอน้องเขาดีๆสองทีเขาก็ให้
ต้องฉีดน้ำที่มันแรงๆแข็งใส่น้ำแข็งกายเย็นสะใจ รู้ไหมแค่ไม่โดนมันไม่รู้นะทุกคนลุกสู้มันจะเย็นไปไหม
ถ้าจะเล่นเอาให้มันพอดี มีขนบประเพณีที่เขาวางไว้ให้ นี่ไงรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็เตรียมตัวให้พรเราแล้วไง
โอเคนะคะ ตอนนี้นี่เราไปบุกตะลุยนะคะ ผ่านถนนข้าวสารกันมาเรียบร้อยแล้วยังค่ะยัง แล้วเดี๋ยวเราจะขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเทศกาลสงกรานต์นะคะ สงสัยไหมว่าทำไมในถนนข้าวสารถึงมีการเล่นน้ำสงกรานต์มันเริ่มจากประมาณปีพุทธศักราช 2533 นะคะ ก็คือมีชาวต่างชาติเข้ามาทีนี้ คนที่อาศัยอยู่ในถนนข้าวสารนะคะเขาก็เริ่มแบบสร้างเกสต์เฮาส์ขึ้นมาค่ะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเราน่าจะเอาประเพณีสงกรานต์ในนี้นะคะ ให้เป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับประเทศไทยของเราค่ะเขาก็เลยนะคะ เขาก็เลย นะคะ มีการจัด งานสงกรานต์เข้ามาค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นอย่างปัจจุบันนี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะหลังจากเกสต์เฮาส์นะคะ มีการเปิดตัวขึ้นในปีพุทธศักราช โอ้ I love you มากเลยอ่ะแล้วในปี 2553 นะคะ เกสต์เฮาส์เปิดตัวขึ้นนะคะทำให้ชาวต่างประเทศก็เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น นะ นี่นะคะ ก็พอเกสต์เฮาส์นะคะ มาสร้างในประเทศไทยในช่วงปีพุทธศักราช 2533 นะคะ ที่นี้ก็เป็นช่วงที่แบบชาวต่างชาติเนี่ยก็เริ่มเข้ามาในประเทศไทยเยอะขึ้น ชาวบ้านที่ อะไรชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในถนนข้าวสารนะคะก็รู้สึกว่า เราน่าจะทำที่แห่งนี้ให้มันเป็นที่เชิดหน้าชูตากับประเพณีสงกรานต์ไทยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ชาวต่างประเทศก็เลยมาเล่นที่นี่เยอะขึ้นค่ะ โอเคค่ะ
หยกแลนไม่ไหวแล้ว
แล้ววันนี้เพื่อนๆไปเดินมารู้สึกไงกันบ้างคะ
โอ้สนุกเหมือนกันค่ะก็
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
หกมีกันอยู่6คนนะคะพี่ปืนกระบอกเดียวไว้สู้เขานะคะ
เขาบอกเดียว
ก็ ดูเหมือนจะมีอะไรมาก รู้สึกยังไงบ้างคะน้องวิว โดนปาดตลอดเลย
Popular มาก
นาน
คือจะบอกว่าเทปนี้นะคะ เปียกจริงอะไรจริง เปียกมากๆ ขนาดบอกเขาว่าไม่เอาแป้ง ไม่เอาน้ำก็โดนขนาดนี้เขาบอกว่ามาเราต้องเล่นค่ะข้าวสาร เปียกจริง ๆ ไม่มี stand-in
เราจะไปไหนกันต่อคะ
ไปไหนต่อดีคะ ไปสนามหลวงกันนะคะงั้นเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่สนามหลวงแล้วนะคะ ว่าจะมาส่งน้ำพระกันนะคะ เดินมาตั้งไกลค่ะ หันไปดูค่ะ ที่ที่เคยจะว่าส่งน้ำพระค่ะ
โล่งค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ เขาบอกว่าน่าจะจัดกันที่ไหนนะคะ
ลานคนเมืองค่ะลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครตรงบริเวณเสาชิงช้า
เสาชิงช้าค่ะเอาละค่ะทุกคน จากสนามหลวงเดินกลับไปเสาชิงช้า
ตุ๊กเหอะเมื่อยเราไม่ไหวอ่ะเนี่ยโยเดินไม่ไหวแล้วขาเป็นเกาอ่ะตุ๊กชิว ไปตุ๊กตุ๊กกันไปบอกตุ๊กตุ๊ก
ตามไปส่งน้ำพระกันดีกว่านะคะ
เขาอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์อย่างเงี้ยมานะคะไม่ทราบว่าอัญเชิญมาจากที่ไหนอะคะ
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครกรมศิลป์
อ๋อค่ะ แล้วก็คือเขาอัญเชิญมาประดิษฐ์ไว้สถานะไว้ที่นี่เป็นประจำอย่างนี้ทุกปีป่ะคะ
ทุกปีค่ะกทม
ของกทม
ค่ะ
ที่สนามหลวง
สนามหลวงเขารู้สึกเขายกเลิกเขามาจัดที่นี่แล้ว
อ๋อ ก็คือว่าทุกปีสงกรานต์เขาจะมาจัดที่นี่แทนที่สนามหลวง
ค่ะ
อัญเชิญมานี่ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
12 ถึง 15 ค่ะ ช่วงบ่ายเดี๋ยวก็อัญเชิญกลับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ทริปการไปเที่ยวสงกรานต์ของเรานะคะ ก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ episode หน้าตอนหน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวอย่างมีสาระที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ โดนแปะแป้งตลอดทาง และมีผู้หญิงคนข้างๆนะคะบ่นนะคะจะไม่พูดชื่อนะว่าชื่ออะไรนางบ่นว่าเลยนะคะ
เหมือนว่าแปะแต่น้องไม่แปะหนูเลย
โอ้มันคืออะไรคะ หลังจากที่ไปเดินเล่นน้ำสงกรานต์ในถนนข้าวสารแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบคือเดี๋ยวจะต้องบอกก่อนเลยว่าคือเล่นล่าสุดอะตอนป.3 จริงๆแล้วก็ไม่สามารถจะจำภาพอะไรได้แล้ววันนี้เราก็ได้ใส่เสื้อกันฝนไปก็โดนคนด่าตามทางก็โอเคขำๆดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เมื่อวานเพิ่งไปสีลมมาเพราะว่าที่ข้าวสารเนี่ยดีกว่าสีลมนะเพราะที่สีลมเขาให้เล่นแป้งแล้วเวลาแบบแป้งก็จะมีการลวนลามปะพยายามจะปะหลบหลบเท่าไหร่ก็พยายามจะสอดมือเข้ามาปะหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนไม่ค่อยเบียดเสียดมากเท่าสีลมสีลมคนเยอะมาก
ได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็ไปทำบุญแล้วก็เล่นน้ำตามถนนต่างๆค่ะก็เป็นประสบการณ์ดีๆหนึ่งวันที่จะไม่ลืมเลยค่ะ
ครั้งแรกที่มีกล้องถ่ายตามไปด้วยเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ ก็สนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าเล่นกันไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แต่ก็ไม่แน่ว่าตอนกลางคืนจะเป็นยังไง
วันนี้ก็ได้มาเล่นที่ถนนข้าวสารครั้งแรกสนุกมาก แล้วก็แบบโดนปะแป้งเยอะ